На это здание пройдем сейчас.
ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซีย หน่วยตรวจการของยูเครนตรวจทราบว่าที่อาชอฟ รอสตอฟ อาชอฟนี่มันเป็นชื่อเมืองนะพี่น้องเป็นชื่อบ้านชื่อเมืองนะชื่ออาชอฟอยู่ที่เขตรอสตอฟ ใกล้ๆทะเลอาชอฟประเทศรัสเซีย หน่วยตรวจการของยูเครนเขาสืบทราบว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นโรงงานผลิตวัสดุโพลิเมอร์ส่วนประกอบโดรน คือชิ้นส่วนการทำโดรน ชิ้นส่วนการทำกามิกาเซ่ยูเครนเขาก็เลยส่งกามิกาเซ่เข้าไปโจมตีก่อนเลย ให้มันรู้ว่าตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ยุคของสงคราม มึงไปโจมตีกูได้ กูก็โจมตีมึงได้ ไม่ใช่ว่ากูจะนั่งดูมึงโจมตี กูจะนั่งดูมึงโจมตีกูอย่างเดียวไม่ได้ มึงโจมตีกูได้ กูก็โจมตีมึงได้ แต่คนรัสเซียจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า มึงไปโจมตีเขา เขาก็ต้องตอบโต้ นี่คือโรงงานผลิตวัสดุโพลิเมอร์ ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่น้องโพลิเมอร์เนี่ยมันคืออะไร แต่ข่าวเขาแจ้งว่าเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ประกอบโดรนประกอบกามิกาเซ่ที่รัสเซียเขาแอบผลิตอยู่ตรงนี้ นึกว่ามันอยู่ไกลพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆเมืองมาริโอบอลคนละฝั่งมันจะมีทะเลอาชอฟกั้นกลาง ถ้าไปทางทิศตะวันตกมันก็จะเป็นมาริโอบอลออกมาทางทิศตะวันออก มันก็จะเป็นอาชอฟรอนสตอฟก็ตรงที่เกิดระเบิดขึ้นตรงนี้แหละ เป็นกามิกาเซ่ของฝั่งยูเครนบินเข้าไปโจมตีทำลายล้างโรงงานวัสดุโพลิเมอร์ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง